สวัสดีค่ะทุกคนย่อสู่ Sasi earth channel ค่ะตอนนี้พวกเราก็อยู่ใน Free Fire Max กันทุกคน ซึ่งรอบนี้เห็น character ปะ
อือฮึ
character นี้แต่งมาเพื่อฝึกงัดหัวในโหมดทั่วไปโดยเฉพาะนะทุกคน แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
ให้ คือพี่เอิร์ธถ้างั้นหัวไม่ขึ้นก็อัดตัวมันให้ได้แล้วก็ตั้ง ice wall ให้ทันถึงไม่ต้องตั้ง
จ้าจ้าจ้าพวกคุณไม่ต้องมาสั่งสอนนะ
ice wall คือถ้าเน็ตมัน ping นักหนาก็ตั้งตรงๆให้มันเห็นจ่าๆเลย
ก็เน็ตมันปิงนักนะ
ก็เจอหนึ่งตัว
ใจค่ะ
อยู่กับนัด
ข้าพเจ้าเห็นแล้วไอ้รองทองนั่นปะ ที่มีโคโน่ปะม่วงๆ
เออใช่โคโน่
ถ้ามันอ้อมมาดิฉันจะขอดักเองค่ะ
ดักไว้ เตรียมพร้อม ลุย นั่นล้มสวยชุบเร็วก็ตั้งไอวอลเลยชุบ บางทีตั้งไอวอลบ้างก็ได้นะ แค่นัดตายคาตัว ไอวอลหายไปไหนวะ มันเต็มตัวแน่ อ้าวเฮ้ย
เอาไอ้วอลไหม
ใครเก็บไปหมดวะเนี่ย
เอาไหมพี่ให้ อ่ะ แบ่งให้เอาไปเลยของพี่จะเต็มพอดี
เดี๋ยว
ขอบคุณที่มาแบ่งเบาภาระกระเป๋า
แป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมาแล้วว่าแล้วขึ้นบ้าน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 ขึ้นมาเร็วขึ้นบ้าน
เพื่อนมันใช่ไหม
เดี๋ยวนะขอปั๊ม มันอยู่นี่ ไป
ไอ
ตกใจหมดเลย
โอ้ยใจหาย เฮ้ยตัวนี้ตัวหนึ่ง อยู่ในห้องก็มี เฮ้ย
ตาย
นัดในห้องก็มีตัวหนึ่งเมื่อกี้
ไอ้แบบเมื่อกี้
<laughs> อย่างฮ่า จะขึ้นมา
วิ่งเข้าห้องปั๊มยามันน่าจะอันนี้
เฉยเลย อะเดะอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้นัดวิ่งออกไปใช่ไหมนัดคิดว่าโดนยิงจากด้านหน้าใช่ไหมเปล่าด้านหลังก็มี
คือแบบนัดวิ่งมาใช่ไหมนัดวิ่งเข้ามาฮะมันบอกว่าเอาเฮ้ยสวัสดีมันวิ่งเหรอคือนัดตกใจว่าเดี๋ยวนัดนึกว่ามีคนเดียวแล้วรีบบอกอ้า หนึ่งตัว
มีสองคนพี่เจอหนึ่งคนแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านหลังนัดเลยเว้ยแล้วพี่เกือบตาย
มันอยู่ตรงนี้เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวมันอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะนัดคือพี่อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงเนี้ยพี่เดินเข้ามาตรงเนี้ยแล้วมันอยู่ตรงเนี้ยนัดมันอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยแหละ คือนัดเห็นมันอยู่นัดเห็นมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
นัดเนี่ยนั่นตัวคือตัวที่นัดเจอ ให้ปิดหลังปิดอันนี้ไหม
เตรียมพร้อมดูหน้าบันไดไว้ก่อนที่นัดจะตาย อุ้ยระเบิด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 
เออ พี่หนีระเบิดฝั่งหนึ่งไปโดนอีกฝั่งหนึ่งเฉย โห
ตานี้จะเล่น
เดือด
ดันจะเล่นเดือดๆหน่อยจะได้ไม่
นัดมันไม่หนุกมันเสี่ยงเหอะ
เออเอานั่นแหละอยากเล่นอ่ะ แล้วนั่นแหละเราไปกองศพเป็นกองกองอ่ะ
นัด พี่ไม่อยากเป็นกองศพนัดแกลงช้าไปมีคนมาลงก่อนเราแล้ว
No, God! No, God, please, no!
แล้วแกเอาฉันมาแขวนทำไม
อยู่ในนั้นไปซะเดี๋ยวนั้นอยู่เองนั่นแหละ
ไอ้บ้า แกเกรียน อย่างเกรียนเลย ไอ้เจ้มาทำอะไรอยู่บนนี้ แกให้ฉันมาทำอะไรอยู่บนเนี้ย แกให้ฉันมาทำอะไรอยู่บนนี้ฉันมีคำถามเหอะ
เออลาก่อนเอิร์ธ
นะแล้วแกมาแขวนฉันทำไม
อยู่นั้นไปนั่นหล่นลงมาซะ หล่นลงมาเอาทำคืนที่ว่ามันอยู่ด้านหลังพี่เอิร์ธอะแอบไปชกมันซะ
แล้วพี่ไม่ได้เอาก้ามารู้เปล่า
เออชกไปเถอะเลือดมันเหลือน้อยแล้ว
ลงไปเลยเหรอ
เออ
แง่ โอ้โหแม่
ไปซะ ศพคนไปเก็บ ศพคน
เชี่ย
อ้า วิ่งเฮ้ยจะโดน
เอื้อ ไอ้นะแกเริ่มแกล้งฉันก่อน
คือตอนนั้นอะเอาจริงนะที่พี่เอิร์ธเอาขึ้นไปแขวนแล้วไม่ได้ตั้งใจ
แล้วแกแกล้งฉันมาตาที่สามหวังว่าเราจะไม่โดนแขวน
ไม่โดนแขวนแน่นอนแต่เราโดนฆ่า
ต่างกันตรงไหน
ไม่ต่างกันเลย
เมื่อกี้อุตส่าห์โดดไปตายด้วยตัวเองเลยนะ <laughs> ฆ่าตัวตาย
คือไม่อยากให้ศัตรูได้คิวเหรอ
เออใช่เผื่อแต่ตัวตาล่าสังหารมาเหมือนกันไง
มันเอามาตาละสังหารมาแล้วแล้วนั้นโดนฆ่าไปก่อนแล้วไงไม่แปลกหรอก
นัด เห็นไหม ดงหมูป่า
อะไร
แกไม่รู้หรอดงหมูป่าหมายความว่าอะไร
ไม่มันมีสัญลักษณ์
ก็สัญลักษณ์ก็คือสัญลักษณ์นั่นแหละ
คือจะตายอยู่แล้วโอ้ไม่ยาก
คือแบบคือลือมากมาอยู่ในดงหมูป่าเฉยเลย แกรู้ไหมว่าดงหมูป่ามันมีความหมายอะไร
ไม่มา
นัดแกทำให้ฉันตกใจ
โอ้
เชี่ย
อ้าวดี
แก
เก็บให้หมดตัวด่วนว้าว
เฮ้ยใจหายใจคว่ำเบิร์ด ยาก็ไม่มี
โทษเดี๋ยวเอายาให้ไปหลบในนั้นก่อนไป เร็วเร็วเร็วเข้ามา
ดงหมูป่าอะไรเบอร์นี้
ออกไป เอาเฮ้ยผิดปืน เอาเร็ว
เร็วเก็บยาโอเค โหโคตรสวย
เอายามาคืนนั้นด้วยหนึ่งกล่อง
เอามาไป
โอเค
ตื้อดึบตื้อตื้อดึบเดินเดินดึบดึบ
เดี๋ยวนะสไนเองแป๊บนึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนะสไนเอง
ดึบตื้อดึบ ตื้อตื้อดึบ
เดี๋ยวหลอยเองเดี๋ยวนะหลอยเองเกียร์ซ่อนไปซะ ปลอดภัยมากกว่า
จะปลอดภัยมากกว่าถ้าฉันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวจะแอบหลอยให้เอง เห็นแล้ว
ไหวไหมนัด ขอให้ไหวเถอะ
ไว้
ฉันเสียวมาจากด้านหลังจังวะ
เข้าไว้
รู้สึกเหมือนมีรังสีอำมหิต อุ๊ยได้ยินเสียงปองแปง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ตอนนี้ต้องให้มันช่วยเพื่อนมันนาทีนี้แหละงาน ตายสอง
โอเค เฮ้ยโดนยิงจากด้านบน
ระวังหลบไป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 
โอ๊ยโอ๊ย โดนยิงจากด้านบนจ้า ด้านบนอะ บนภูเขาเปล่า
เม็ดเจ็บเจ็บชาร์จได้
หมายถึงมันเจ็บหรือเราเจ็บ
มันเจ็บเข้า150โอ้กับระเบิด
โอ้
ช่วยหน่อย
ตาย ตอนนี้อยากเก็บกล่องยามากแต่ของเต็มขออนุญาตทิ้งของนะคะ
เคลียร์แล้วเคลียร์เร็วๆด่วนเดี๋ยวขอปั๊มยาแป๊บ ครูมันคงบอกโคตรแปลกใจเลยว่าทำไมมันโดน1 รุม 2เสือกชนะคือมันชาร์จกับคนอื่นใช่ไหมเป็นไงวิธีหลอยของนัทเทพไหม
ได้อยู่นะ แต่ฉันก็ยังเฉยๆอะ
เมื่อกี้พี่เอิร์ธเห็นนะพี่เอิร์ธ
น้ำเสียงฉันไม่มีความตื่นเต้นเลยสักนิดเดียว
ไม่ตกใจเลยเหรอที่นัทสามารถโดน1 รุม 2ได้อะ
ไม่ตกใจอะขอโทษนะที่ไม่ตกใจ
หยอกเล่นตัดตรงนี้ออกทิ้งด้วย
ไม่ตัดทิ้งค่ะ
ขอร้องละ
ไม่รู้จะตัดทิ้งหรือเปล่าตัวเอง
ตัดเสียงนั้นออก
โอเค
คือไม่อยากให้น้องๆฟังคำพูดนี้ของนัทอ่ะมันรู้สึกอับอายเกินไปอ่ะ
ว่าแต่ว่าคนที่เหลือเขาอยู่ไหนกันหรอคะ จะไม่มาใช่ไหมคะ
ไม่รอก่อนเราเดี๋ยวนะขอไปเอาของหน่อย
เขาจะมาไหมคะ ถ้าเขามาหนูต้องวิ่งก่อนค่ะ
ระวังด้วย มีอันมีก่ออะไร
เกาะสามไง เอ้ยเกาะสองไง
ฮะ เกาะสองเหรอทำไมไม่ไปหาเกาะสาม
เอาจะหาได้ไงอ่ะ
มาเอาเร็วนะมี เอากับนะด่วนเลยวิ่งมาก่อนที่ว่ามันจะปิด
มาอยู่ว่ายแม่ เจ็บ
รีบมาเก็บซะ เก็บไปเร็วเกาะสาม
เก็บเรียบร้อย
เกาะพังใช่ไหม
มันพังอ่ะดิ นัดมันอันตรายจัง
มันอันตรายแต่เป็นไงแต่ว่าถ้าเราพยายามเราก็ชนะได้นะ
มันจะมาจากบนหัวเราพี่รู้
เกาะสี่เกาะสี่เกาะสี่เอาเกาะเอ้ยเกาะสามนี่หว่าที่นัทใช้อยู่นั่นไง
อ้าวเราสลับเกาะกันอีก สวยจังวะ
พี่เอิร์ธได้เกาะสี่ไปใช่ไหม
ใช่
โอเคไม่เป็นไรเอาเกาะสี่ไปซะ
คำถามของพี่คือเราควรไปดักรอตรงวงไหม
นัทเตรียมพร้อมชาร์จพี่เอิร์ธเตรียมไปดักอยู่ตรงวงได้เลยเดี๋ยวนัทจัดการให้เอง นัทยังพอไหวอยู่
พี่อยากชาร์จมากกว่าพี่อยากช่วยนัด
ได้มา
เฮ้ยล้างช่วยด้วย
เออด้านลบ ระวังด้วยมันโหดมันโหดลบลบลบ ลาก่อนนะคงไม่รอดแล้ว มันไปทางหลังพี่เอิร์ธ
หลังนี้เหรอ
ใช่ด้านหลังคุณ
โอ้
จะขอตามจริงนะพี่เอิร์ธคือ
พี่ไก่
ไม่ ไปใน10 ขีดระดับ
ครับ
ตอนนี้จะฝึกหลังจากจบนี่เป็นไงไม่นะบอกนะจะสอน นี่แล้วเป็นไง
อืม อือฮึ
มาไป เอาไปโซนฟรีสไตล์ไหมน่าจะบอกวิธีจะสอนให้พี่เอิร์ธชาร์จยังไงแล้วระวังตัวอย่าให้เขาเห็นคือถ้าเล่นกับน้าน่ะพี่เอิร์ธรู้แต่ถ้าเล่นกับแล้วจะลองแบบไม่ให้พี่เอิร์ธคาดได้เลยแบบ
อืม อืม
โซนฟรีสไตล์ไปซะ
ครับ
เดี๋ยวจะแบบว่า
ปิดคลิปก่อนไหมครับก่
ได้
อนที่น้องๆจะต้องฟังพวกเราโดนตอนจะต้องฟังพี่โดนบ่นมากกว่านี้ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยวนะ
Subscribe ด้วยนะคะก
ไม่ใช่ว่าปิดคลิปไปแล้วเหรอ
็ ยัง
อ้าวไม่นะ
คอมเมนต์คุยกันได้นะคะก็โมเมนต์แบบนี้ก็มีให้เห็นบ่อยเนาะเนื่องจากพี่ก็เป็นคนเล่นไม่เก่งนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายรักนะทุกคน
แต่ก็เป็นเพราะนะด้วยนะ